คาถาเรียกเงิน คาถาเรียกทรัพย์ คาถาโชคลาภ จากเกจิอาจารย์ดัง รวมคาถาจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง อย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อปาน และหลวงพ่อรวย เพื่อนำมาสวดมนต์ภาวนา เสริมสร้างสมาธิ สติปัญญา เสริมบุญบารมีให้แก่ชีวิตกันนะครับ คาถาเรียกเงิน คาถาเงินล้าน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แนะนำให้สวดคาถาเรียกเงิน คาถาเงินล้าน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง สวดมนต์ภาวนาเป็นประจำทุกวัน วันละเก้าจบ ตั้งนะโมสามจบ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยขา ปารายันติ คาถาปัดอุปสรรค พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม คาถาเงินแสน มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม คาถาลาภไม่ขาดสาย มิเตพา หุหติ คาถาเงินล้าน พุทธมะอาอุ นะโมพุทธายะ วิรัทโย วิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสี วิรทาสา วิรอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวโหม คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า สัมปติฉามิ คาถาเร่งลาภ ให้ได้เกิดขึ้นเร็วๆ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือลือ บูชาเก้าจบ ตัวคาถาต้องว่าทั้งหมด ประวัติความเป็นมาของคาถาเงินล้าน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา ของนิกายเถรวาทฝ่ายมหานิกาย เจ้าอาวาสวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ท่านมีชื่อเสียงในเรื่องการบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน จนได้วิชามโนมยิทธิ ฤทธิ์ทางใจ หลังจากมรณภาพ สังขารของท่านไม่เน่าเปื่อย อย่างศพของคนทั่วไป และปัจจุบันนี้ได้เก็บรักษาไว้ที่วัดท่าซุง หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้กล่าวเกี่ยวกับความเป็นมาของคาถาเงินล้าน ก่อนที่มาอยู่ที่วัดท่าซุงนะ ฉันอยู่กระต๊อบ เงินร้อยก็หายากสำหรับคนทำบุญ คาถาวิรัทโยก็ทำเรื่อยๆไป ต่อมาท่านก็มาหา ก็บอกว่า คาถาบทนี้นะ ที่เขาทำวัดพนัญเชิงองค์แรก มีเจ้าอาวาสองค์แรก ท่านไปนั่งกรรมฐาน และเสกด้วยคาถาบทนี้สามปี ท่านให้ดูตัวอย่างวัดพนัญเชิง เงินขาดไหม ฉันก็ทำมาเรื่อย มาทำปีหนึ่ง กำลังบวงสรวง ท่านบอกว่า คาถาบทนี้เป็นคาถาเงินแสนนะ ก็ใช้คาถาบทนั้นประมาณครึ่งปี คนมาทอดกฐินพระป่าได้เงินเป็นแสน นี่เห็นชัดนะ แล้วต่อมาอีกปีหนึ่ง ท่านบอกว่าคาถาบทนี้เป็นคาถาเงินล้านนะ ให้ไหว้ต่อเนื่องกันไป แล้วไปลงคาถาวิรัทโย ต่อมาก็จริงๆ เพราะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ใช้เงินเดือนเป็นล้าน ซึ่งไอ้คนอย่างเรานี้ก็คิดไม่ออก ต้องค่อยๆใจเย็น เวลาว่าไป อย่าว่าไปหวังเอาลาภ คือต้องว่าด้วยภาวนานะ ถ้าทางที่ดี เวลาภาวนากรรมฐาน พอจิตใจสบายน่ะ ต่อเลย เพราะเวลากรรมฐานนี่ จิตเป็นฌานใช่ไหม เอาอย่างนี้ดีกว่า เวลาฝึกมโนมยิทธิออกไปให้ได้นั้น ออกไปเดี่ยวๆก็ได้ ออกไปได้นี่ จิตเป็นฌานสี่ เข้าเขตพระนิพพานได้ จิตสะอาดถึงที่สุด กลับมาลงต่อด้วยคาถาบทนี้เลย มากน้อยก็ช่าง ให้หลับไปเลย คือถ้าจิตสะอาดมาก ผลก็เกิดเร็ว ก็สงสัยเหมือนกันนะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ท่านบอกว่า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีอะไรบ้าง ก็ตุนๆไว้บ้างนะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จะเครียดมาก การค้าของใครทรงตัวได้ ก็ถือว่าดีไว้ก่อน อันนี้ท่านบอกว่า ถ้าลูกเราจะจนก็จนไม่เท่าเขา อย่างไรก็ตาม บทสวดมนต์คาถาเรียกเงิน คาถาเงินล้าน ก็เป็นเพียงเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ที่ทำให้เรามีสติ ขณะที่เรากำลังเพ่งจิต ตอนที่สวดคาถาเรียกเงิน คาถาเงินล้าน หรือท่องคาถาอยู่ คาถาโชคลาภ คาถาเรียกเงินเรียกทรัพย์ หลวงพ่อปาน ตั้งนะโมสามจบ พุทธมะอาอุ นะโมพุทธายะ ว่าหนึ่งจบ วิรัทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิรทาสี วิรทาสา วิระอิทธิโย พุทธสะ มานีมามะ พุทธสะสวโหม ใช้สวดภาวนาเวลาตื่นนอนสามจบ หรือเวลาใส่บาตรหนึ่งจบ ก่อนนอนสามจบ หรือเวลาค้าขาย จะทำให้มีโภคทรัพย์มากมาย เรียกเงินเรียกทอง โชคลาภ ค้าขายร่ำรวย คาถาเรียกเงิน คาถามหาลาภ หลวงพ่อรวยปสาธิโก ตั้งนะโมสามจบ สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นิรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม ท่องคาถามหาโชค ให้ลาภเงินทอง สวดมนต์กันไปเลย อย่าลืมทำบุญทำทาน เพื่อแผ่แบ่งปันแก่ผู้ยากไร้ ได้โอกาส และที่สำคัญ คือขยันทำมาหากิน ซื่อสัตย์สุจริตต่อการงาน และลูกค้าของตัวเองกันด้วยนะครับ ขอให้พระคุ้มครองทุกท่านครับ